บ้ากันไปใหญ่แล้วมดดำแจงแทนอั้มเจนี่เอพศินไม่มีทางกินกันงานนี้ครับมีการบ้านมาให้ปวดหัวกับอักษรย่อส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนซึ่งใครถ้าได้อ่านกันไปแล้วครับแทบจะไม่ต้องย่อซะด้วยซ้ำเมื่อเพจดังปล่อยเรื่องราวของนางเอกซุปตาสายมูครับที่เพิ่งประกาศแยกทางกับสามีเหลือแค่ทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกซึ่งหันไปคบกับพระเอกก้ามปูหลังตัดสัมพันธ์จากนักแสดงหนุ่มที่เคยร่วมทำรายการตามรอยพญานาคด้วยกันจากแหล่งข่าววงในนะครับเผยว่าหลังจากนางเอกซุปตากลับมาใช้ชีวิตโสดเธอก็ได้พบรักครั้งใหม่กับนักแสดงหนุ่มที่ศรัทธาในองค์พญานาคเหมือนกันทั้งคู่นั้นมีหลายอย่างที่คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นสถานะม่ายหรือการมีลูกติดฝ่ายดาราสาวถึงกับบอกเองเลยว่าทั้งคู่คลิกกันเหมือนรู้จักกันมานานและซุ่มคบกันแบบรู้กันอยู่สองคนมาเป็นระยะเวลาสักพักแล้วแต่แล้วความรักก็ต้องสะดุดครับเมื่อฝ่ายชายเริ่มรู้สึกว่าหญิงสาวเริ่มมีความเชื่อมมากที่เกินไปจึงพยายามเตือนสติกลับทำให้นางเอกซุปตานั้นไม่พอใจและตัดสัมพันธ์ไปในที่สุดแม้ฝ่ายชายนั้นจะพยายามง้อด้วยวิธีต่างๆนานารวมทั้งแต่งเพลงลง YouTube ง้อแต่ก็ไม่เป็นผลล่าสุดมีข่าวลือว่านางเอกซุปตานั้นหันไปคบกับพระเอกก้ามปูที่ตอนนี้ก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องสายมูเช่นเดียวกันซึ่งงานนี้ล่าสุดไม่ต้องเดาให้เหนื่อยครับเมื่อทางรายการแฉของมดดำคชาภานะครับก็ได้พูดถึงอักษรย่ออันนี้ขึ้นมาก่อนที่จะเปิดตัวแขกรับเชิญซึ่งเป็นแอปทักษะออนกับนนชานนท์ดันมดดำนั้นยืนยันว่าไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนซึ่งมดดำก็โพ่งขึ้นมาว่าอั้มอธิชาติอยู่ไหนอั้มเจอเธอแล้วใช่ไหมเธอถามคำถามเขาไปหรือยังซึ่งมดดำนั้นก็หันไปถามคุณนายแอปถามอั้มอธิชาติหรือยังมีคนมาเจอหน้าฉันนะแล้วก็ถามฉันว่าอั้มอธิชาตินั้นกินกับเจนนี่เทียนเหรอคือบ้าไปแล้วมันไม่มีทางกินกันได้หรือว่าแบบว่าเจนนี่ไปกินกับเอพศินเหรอฉันก็ว่ามันไปกันใหญ่แล้วเพราะมันเกิดจากอักษรย่อเหมือนเจนนี่เทียนมากินกับอั้มอธิชาติคนก็ถามอั้มเป็นไงพอกล้องมาปุ๊บมันก็วิ่งหนีกลับไปแล้วมดดำคชาภากล่าวในบางช่วงบางตอนของรายการ